ดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับก้อนอีกแล้วนะครับ แล้วในคลิปนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปจัดทีมเตรียมต้อนรับตัวละคร UR ตัวใหม่อย่างกาโร่ที่จะมาในเดือนหน้านั่นเองนะฮะ x7 Games เป็นแอปพลิเคชันที่มัดรวมเกมสุดฮิตเล่นแล้วไม่เบื่ออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกมแอคชั่นการต่อสู้ เกมวางกลยุทธ์ ซึ่งก็จะมีเกมที่ฮิตตามอนิเมะอย่างดาบพิฆาตอสูร One Punch Man One Piece Bleach เทพมรณะนารูโตะและอีกมากมาย มัดรวมอยู่ใน x7 Games ตรงนี้นะทุกคน วิธีการดาวน์โหลด x7 Game นั้นก็ง่ายๆแค่นิดเดียวทุกคน แค่ทุกคนนั้นไปคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ และกดดาวน์โหลด และรอสักครู่เราก็จะสามารถติดตั้งแอปตรงนี้ได้เลยทุกคน หลังจากที่เราได้กดติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้าสู่ใน x7 Game ได้นะครับ มันก็จะมีเกมหลากหลายให้เราเลือกเล่น ถ้าเพื่อนๆชอบเกมไหน เพื่อนๆก็สามารถกดติดตั้งได้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ แล้วสามารถเล่นเกมสุดฮิตสุดมันตามยูทูบเบอร์หลายๆคนได้เลย ซึ่งในแอปตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบาย แล้วอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ และไปดาวน์โหลดกันเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปเจอในเกมกัน เกมสุดฮิตสุดมันต้องเจอผมอย่างแน่นอน โอเคทุกคนเพื่อนๆนั้นพร้อมที่จะตามหาตัวละครกาโร่ในเดือนหน้าแล้วหรือยัง และเพื่อนๆนั้นจัดทีมแบบไหน เพื่อต้อนรับตัวละครตัวใหม่กาโร่ตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมของเราบ้าง และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปลองจัดทีมนะครับผมว่าทีมแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเรามาก ส่วนตัวเลยก็จะเป็นทีมของผมนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนั้นจะจัดทีมเหมือนกับผมหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ไปลองดูว่าทีมที่เราจะจัดนั้นจะออกมาแบบไหนกัน ซึ่งตอนนี้นะปัจจุบันตอนนี้ตัวละครระดับ UR ก็มีหลายตัวอยู่แล้วนะฮะทั้งที่มีตัวอึดตัวทนตัวที่มีการสร้าง damage ที่โคตรโหดเหมือนกับตัวละครอาชูราคาบุโตะหรือว่าอัศวินจักรกลนั่นเองนะฮะ แต่ก็ยังมีตัวละครที่ damage แรงแต่ว่าตัวบางก็มีเช่นกันทุกคน การเติมเงิน CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น การันตีความปลอดภัยจากบริษัทที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีบริการเติมถูกเติมง่ายรวดเร็ว เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้น แล้วอย่าลืมไปใช้บริการกันให้เยอะๆนะครับกับ CookieLand Shop ก่อนที่เราจะไปจัดทีมนั้น เราก็ต้องดูว่าตัวละครของเรานั้นมีตัวละครตัวไหนบ้างสามารถใช้ใน Core Skill ณ ปัจจุบันตอนนี้ ซึ่งตัวละครที่มีการ buff speed ณตอนนี้ที่เขาใช้กันก็คือตัวละครซอมบี้แมนใช่ไหมครับผมทุกคน แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มีตัวละครตัวนี้ เราก็ยังสามารถใช้ตัวละครเกวินได้หรือว่าโซนิกก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ตัวละครโซนิกนั้นที่เป็นสายอาวุธ มันก็จะมีความเร็วที่น้อยกว่าตัวละครเกวินนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะทำให้หลายคนนั้นเลือกตัวละครเกวินเข้ามาอยู่ในทีมนะครับผม ส่วนใน ไอ ดี ก็ณตอนนี้ก็จะใช้เป็นตัวละครเกวินที่มีการ buff ความเร็วนั่นเองนะฮะ ตัวละครโซนิกระดับ UR นั้นเราไม่ได้เลือกไว้ เพราะว่า speed ของมันนั้นจะน้อยกว่าตัวละครเกวินนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกตัวละครที่มีการ buff speed ที่เร็วกว่าใช่ไหมทุกคน ตัวละครสายพลังที่เราต้องมีไว้ก็คือคิงและก็ฟูกิณ meta ตอนนี้นะครับ ตัวละครเทคนิคก็จะเป็นอัศวินจักรกลและก็จีนอสนั่นเองทุกคน ตัวละครที่มีการสร้าง damage แล้วก็มีการตายเกิดอย่างอัศวินจักรกลตัวนี้ก็ต้องติดอยู่ใน meta ตอนนี้อย่างแน่นอน สุดท้ายก็ต้องเป็นตัวละครสายต่อสู้นะครับ ซึ่งตัวละครสายต่อสู้นั้นของเรานั้นตอนนี้ก็จะมีตัวละครอาชูราคาบุโตะนั่นเองนะครับผมทุกคน และเมื่อถึงเดือนของตัวละครกาโร่ตัวละครกาโร่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครสายต่อสู้นะครับผมก็จะมา combo กับตัวละครอาชูราคาบุโตะตัวนี้อย่างแน่นอน โอเคทุกคนและนั่นก็คือตัวละครทั้งหมดที่อยู่ใน meta ณปัจจุบันตอนนี้นะฮะตัวละครสายพลังอีกหนึ่งตัวก็คือตัวละครพิกกอตนั่นเองนะฮะแต่ว่าใน ไอ ดี กรตรงนี้เราไม่มีตัวละครพิกกอตเราก็ไม่ยกตัวละครตัวนี้เข้ามาอยู่ในทีมของเรานะครับเราก็เลือกแค่ตัวละครที่อยู่ในทีมของเราณปัจจุบันตอนนี้เท่านั้น แล้วเราไปดูทีมปัจจุบันของเราณตอนนี้ก็จะมีข้อหลักอย่างจักรพรรดิเด็กตัว speed เกวินคิงตัวละครสาย support อัศวินจักรกลอาชูราคาบุโตะและสุดท้ายตัวละครที่เราขาดมากที่สุดก็คือตัวละครสายอาวุธนั่นเองทุกคนเราก็จะเลือกเป็นตัวละครแฟลชประกายแสงนั่นเองนะฮะนี่ก็จะเป็นทีมแรกนะครับที่เราได้จัดไว้แล้วก็ได้เล่นจริงๆเลยนะครับผมและอีกทีมหนึ่งที่เราได้เซตไว้ที่จะเลือกเป็นคอจักรพรรดิเด็กเหมือนเดิมและก็ตัว buff speed ก็คือเกวินคิงอัศวินจักรกลอาชูราคาบุโตะและก็กระบองเหล็กระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมทุกคนซึ่งก็จะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวเดียวเลยนะครับที่อยู่ในทีมณ meta ของเราตอนนี้ทุกคนผมอยากได้ตัวละครกระบองเหล็กระดับ ยู อาร์ จริงๆเลยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สุ่มตามหาตัวละครตัวนี้มาก็เลยทำให้เราต้องเลือกตัวละครกระบองเหล็กตัวนี้เป็นสายอาวุธและมันสามารถตายเกิดฟื้นฟูเลือดตัวเองได้อีกด้วยเราก็ใช้แค่ passive ของมันเท่านั้นทุกคนซึ่งตัวละครแฟลชประกายแสงนั้นมันก็มีการสร้าง damage ที่ดีแต่ว่าเมื่อมันโดน damage ที่แท้ true ที่แท้จริงณ meta ตอนนี้มันก็จะอยู่ในทีมได้ไม่นานและ skill ของมันนั้นไม่มีการไล่โจมตีนั่นเองนะครับมันก็จะไม่สามารถสร้าง damage ให้กับฝั่งศัตรูได้เลยซึ่งทีมที่หนึ่งและทีมที่สองตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนแค่ตัวละครสายอาวุธเท่านั้นนะครับนี่ก็จะเป็นทีมปัจจุบันของเราเราก็สับเปลี่ยนสองตัวละครนี้แหละทุกคนกระบองเหล็กและก็แฟลชประกายแสงนะครับซึ่งใน ไอ ดี ก่อนหน้าตอนนี้ทุกคนจะมีตัวละคร damage หลายตัวมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครอัศวินจักรกลตัวละครอาชูระคาบุโตะจีนอสฟูบุกิตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ข้อเสียของเราก็คือไม่มีตัวละครที่มีการ buff speed สายอาวุธนั่นเองทุกคนถึงจะมีก็มีตัวละครโซนิกระดับ ยู อาร์ ใช่ไหมทุกคนแต่ว่า speed ของมันนั้นจะไม่เท่าตัวละครเกลวินนั่นเองทุกคนเลยทำให้เราต้องสับเปลี่ยนตัวละครแฟลชประกายแสงและก็กระบองเหล็กไว้และนี่ก็คือสองทางเลือกของเรากับทีมที่เราจัดไว้นะครับก่อนที่ตัวละครกาโร่จะเข้ามาแต่ถ้าหากตัวละครกาโร่เข้ามาแล้วแล้วก็ทีมตรงนี้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนทุกคนซึ่งตัวละครกาโร่นั้นจะเป็นตัวละครสายต่อสู้มันก็จะไม่สามารถแทนตัวละครเกวินหรือว่าตัวละครที่มีการ buff speed ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวละครจักรพรรดิเด็กนั้นที่มีข้อหลักมันจะต้องใช้ตัวละครที่เป็นสายอาวุธสายต่อสู้และก็สายพลังให้ครบนะครับผมถ้าหากเราไม่ครบสายแบบนี้เราก็จะไม่สามารถปลดล็อก core skill ของจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ได้แล้วจะทำให้เราเสียเปรียบในการต่อสู้อย่างแน่นอนแล้วเรามาดูทีมหลังจากที่กาโร่เข้ามาเราจะจัดทีมแบบไหนตัวแรกก็จะเป็นข้อหลักจักรพรรดิเด็กตัวสายพลังก็จะเป็นคิงหรือไม่ก็ฟูบุกิก็สามารถมาทดแทนได้นะครับแต่ว่าตัวละครคิงเราจะใช้บ่อยนั่นเองทุกคนใช้ passive ของมันตัวละครสายอาวุธก็จะเป็นแฟลชประกายแสงหรือว่ากระบองเหล็กก็ยังใช้อยู่นะครับตัวละครสาย speed ก็คือเกวินนั่นเองทุกคนและสายต่อสู้ก็จะเป็นอาชูราคาบุโตะและก็ กาโร่นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะนำตัวละครสายเทคนิคออกไปนะครับบอกอัศวินจักรกลนั่นเองทุกคนตัวละครสายเทคนิคของเราก็มีอยู่แล้วนะครับข้อหลักจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะฮะตัวละครอัศวินของเรานั้นก็ต้องอยู่ในทีมที่สองนะครับผมเป็นตัวละครสำรองไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราได้จัดทีมแบบนี้แล้วตัวละครตัวแรกที่จะออก skill นั้นก็คือตัวละครที่มีการ buff speed อย่างเกลวินอย่างแน่นอนทุกคนแต่ถ้าหากเราไปท้าสู้กับคนที่มีตัวละครซอมบี้แมนฝั่งเรานั้นจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะโดนลบลูกไฟไปจะไม่สามารถออก skill ได้ครบทุกตัวนะครับหลังจากที่ตัวละครเกลวินของเราได้ออก skill ไปแล้วเราก็จะมีตัวละครใหม่ล่าสุดที่จะได้ออก skill ก็คือตัวละครกาโร่นั่นเองทุกคนซึ่งตัวละครกาโร่ตัวนี้นั้นเราก็จะเอาตัวละครตัวนี้มายืนอยู่ในแถวหลังเองนะครับพร้อมกับตัวละครอาชูระคาบุโตะที่มีการตายเกิดได้นะครับผมซึ่งสองตัวละครนี้ก็น่าจะอยู่ในแถวเดียวกันนะครับเพราะว่าจะได้ออก skill ก่อนและก็สร้าง damage ไปยังฝั่งตรงข้ามได้แล้วในแถวแนวหน้าของเรานั้นก็จะเป็นตัวละครสายพลังคิงแฟลชประกายแสงหรือไม่ก็กระบองเหล็กนะครับผมแต่ว่าถ้าหากเราจัดทีมแบบนี้ตัวละครแถวหน้าของเรานั้นจะไม่มีตัวละครที่สามารถทนรับ damage ได้ไหวนะครับผมแต่ว่าเราจะมีตัวละครกระบองเหล็กที่สามารถตายเกิดได้ตรงนี้มันก็สามารถรับ damage ได้นิดหน่อยนั่นเองทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวละครแถวหลังของเรานั้นมี damage ที่โคตรเวอร์จริงๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเทคนิคแรกที่เราจัดไว้นะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครกาโร่ของเรานั้นอยู่ในทีมได้นานกว่าแต่อย่าลืมไปว่าตัวละครกาโร่นั้นมีการสะท้อน damage ได้อีกด้วยซึ่งถ้าหากเราจะนำการสะท้อน damage ของตัวละครกาโร่นี้เราก็ต้องนำตัวละครกาโร่มายืนอยู่ในแถวแนวหน้านั่นเองนะครับจึงจะทำให้ตัวละครตัวแรกของเรานั้นจะเป็นตัวละครกาโร่แล้วก็คิงกระบองเหล็กและในแถวหลังนั้นก็น่าจะเลือกเป็นตัวละครสาย speed อาชูระคาบุโตะเกลวินและอีกหนึ่งตัวก็คือ core skill จักรพรรดิเด็กนั่นเองทุกคนซึ่งถ้าเราจัดแบบนี้แล้ว passive skill ของกาโร่นั้นมันจะได้ทำงานแบบเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเซตที่หนึ่งหรือว่าเซตที่สองที่เราจะจัดทีมไว้นั้นมันก็สามารถท้าสู้กับคนอื่นได้อย่างแน่นอนทุกคนแต่ผมก็อาจจะสลับเปลี่ยนเล่นเซตที่หนึ่งแล้วก็เซตที่สองแบบนี้นะครับผมก็จะดูคู่ต่อสู้ด้วยโอเคทุกคนแล้วเพื่อนๆนั้นมีตัวละครตัวอะไรบ้างที่อยู่ในทีมของคุณณปัจจุบันตอนนี้และเมื่อตัวละครกาโร่เข้ามาเพื่อนๆอยากจะจัดทีมแบบไหนหรือว่าต้องจัดทีมแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้นะครับส่วนผมแล้วก็ต้องจัดทีมแบบนี้อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ข้อเสียของเรานั้นไม่มีตัวละครสายอาวุธที่มีการ buff ความเร็วอย่างซอมบี้แมนตรงนี้นั้นเราก็จะเสียเปรียบแต่ทุกคนในอนาคตจะมีตัวละครโซนิกนะครับผมที่มีการ buff ความเร็วแต่ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มหรือเปล่านะรอติดตามได้เลยหากใครที่ดูจนถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เสียสละเอาเวลามาดูคลิปนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้หากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน see you next day บ๊ายบาย